อ่ะมาต่อกันกับบอร์ดตัวนี้นะครับ หลังจากที่เราถอด มอสเฟต ตัวนี้ออกเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ผมก็ไล่เช็คพวกที่เหลือนะครับ ก็ปรากฏว่าไอ้พวกที่เหลือเนี่ยไม่ช็อต ชุดไดก็ไม่ช็อต แต่ปรากฏว่าทดสอบบอร์ดแล้วสัญญาณไม่ออกนะครับ สัญญาณ gate drive ฝั่งนี้ไม่มีนะครับทำให้สัญญาณโดยรวมมันไม่ออก ไล่ไปไล่มาก็นึกว่าบอร์ดไดเสีย ลองเปลี่ยนบอร์ดไดก็ไม่หายนะครับ ทรานซิสเตอร์ไดเช็คแล้วก็ไม่เสีย ปรากฏว่าไอ้ที่เสียมันอยู่ตรงนี้ นี่ ลายวงจรจุดเนี้ยมันเข้าสนิมนะครับ ลายวงจรขาดเชื่อมต่อไม่ถึงกัน มันขาดได้ยังไงมาดูกัน อ่า เห็นไหม ไอ้ตรงตะตุ่มที่เป็นกลมๆตรงนั้น มันเชื่อมต่อจากบอร์ดล่างมาไม่ถึงบอร์ดบนนะครับ สนิมกินนะครับ น้องหนิมทำพิษรอบนี้ นี่ อ่า กว่าจะหาเจอ นี่ มันอยู่ตรงนี้ นี่ เห็นไหม แม่ นี่ ขาดได้สวยงาม นี่ เห็นไหม มีหน้าล่ะ สัญญาณไม่ออก